อัครมายาชาแนล ภูมิใจเสนอ สาปอัปสรา บทประพันธ์ของเบรันดา ณ ประตูเมืองเก่าแห่งเมืองปัลลวปุระ ดินแดนที่มีอาณาเขตติดต่อกับสยาม ขอม และล้านนา แต่ได้รับอิทธิพลภาษาวัฒนธรรม ตลอดจนเชื้อชาติ ผู้คนมีอัตลักษณ์ของใบหน้าที่มีความละม้ายคล้ายคนอินเดียผสมกับคนจีน มีผิวพรรณที่เหมือนกับคนสยามคือขาวเหลือง มีภาษา วัฒนธรรม ที่มีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของตัวเอง โดยได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียและขอม ผนวกกับสยามอย่างกลมกล่อมลงตัว ถึงอาณาจักรจะมีขนาดเล็ก แต่เข้มแข็งเพราะประการธรรมชาติที่ได้เปรียบ และความสามัคคีภายในชาติปัลลวปุระ ถือเป็นดินแดนที่ลึกลับที่ยากต่อการเดินทางเข้าไป และอุดมสมบูรณ์ด้วยอารยธรรม ทรัพยากร อย่างเช่นเพชร ทองคำ ทองคำขาว และทับทิม ที่งามที่สุดในโลก ถือเป็นอาณาจักรเล็กๆที่รุ่มรวยและลึกลับสุดจะประมาณได้ ทั้งยังแทบไม่ต้องพึ่งพาอาศัยความช่วยเหลือจากอารยประเทศใกล้เคียง ปรมันต์ ทหารเอกของแม่ทัพ ชายหนุ่มรูปงามสมชายชาตรี ที่มีใบหน้าเข้ม กรามเป็นสัน จมูกโด่งรับกับปากหนาแต่ได้รูป ตาเรียวยาวเล็ก คิ้วคมเข้ม เหมือนเป็นการรวมสัญชาติแห่งชาวพื้นเมืองโดยแท้ของปัลลวปุระ ที่คล้ายคนจีนผสมรวมกับคนอินเดีย รูปร่างสูงใหญ่ กล้ามเนื้อเป็นมัดผึ่งผาย ผิวสีเหลืองอมน้ำตาล เขาคือผู้ทำหน้าที่ดูแลการเดินทาง ไปยังดินแดนไกล สถานที่ลึกลับกลางป่าเขา สถานที่เร้นลับ ที่ใครก็หามีเส้นทางการเดินทาง นอกจากองค์กษัตริย์ ที่ได้รับแผนที่ จากรุ่นสู่รุ่น แต่ก็ยังไม่เคยมียุคใดที่ค้นพบ อัปสรานครได้สำเร็จ จากทั้งการทำนาย การรักษาของพราหมณ์แพทย์และปราชญ์ผู้มากวิชา ต่างไม่สามารถรักษา หรือถอนอาการของแม่ทัพให้หายขาดได้ มีเพียงความเร้นลับแห่งอัปสรานคร ที่จะช่วยเยียวยา สถานที่ซึ่งไม่มีกำหนดในแผนที่ หรือถูกบรรจุลงในบันทึกพงศาวดารใดๆ อันเป็นที่ทราบกันดีว่า เป็นสถานที่ลับและต้องห้าม สถานที่ที่ได้ยินเสมือนตำนาน จากรุ่นสู่รุ่น ขององค์กษัตริย์เท่านั้น หามีผู้ใดเคยผ่านพบ หรือได้สัมผัส อีกทั้งเป็นสถานที่ที่มีเพียงกษัตริย์ผู้ครองอาณาจักรเท่านั้น ที่มีกุญแจหนึ่งดวง ในอีกหลายๆดวง ที่สามารถไขกลไกแห่งธรรมชาติและความลี้ลับแห่งจักรวาล ที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อเข้าสู่ นครแห่งความลับ สถานที่ที่จะคืนพลังให้จอมแม่ทัพ แห่งปัลลวปุระ ฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง เจ้าจงคิดว่าการผจญภัยนี้คือการพักผ่อนเถิด สัก2 ปี 3 ปีนะท่านแม่ทัพชัยยาเชษฐพงศา หลังจากที่เจ้ากำศึกมานาน ดินแดนสุดวิเศษในตำนานแห่งนั้น จะชุบคืนพลังความอ่อนเยาว์ และทำให้เจ้ากลับมามีความสุข เป็นแม่ทัพผู้แข็งแกร่งของข้าคนเดิม การนี้เจ้าจะได้ท่องเที่ยวตามใจปรารถนา และผจญภัยในดินแดนลี้ลับ ซึ่งไม่เคยมีใครค้นพบอัปสรานคร และอีกทั้งยังรักษาโรคประหลาดจากมนต์ดำของปีศาจให้หายไปได้ ไชยาเทศพงศาก้มลงยิ้มทั้งน้ำตา เขากรำศึกหนักมายาวนาน แม้ร่างกายจะแข็งแรง แต่ภายในบอบช้ำและไม่ปกติ บางวันเหมือนคนธรรมดาที่สมบูรณ์ดีทุกอย่าง แต่บางวันกลับกลายเป็นอีกคนที่น่ากลัวเหมือนปีศาจ กระทำการรุนแรงทั้งกับตัวเองและคนรอบตัว จำอะไรไม่ได้ในห้วงภวังค์นั้น แต่เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ เหมือนมีปีศาจมาสิง แล้วก็หายไป แต่ไม่สามารถขับไล่หรือรักษา และปฏิบัติหน้าที่แม่ทัพโดยปกติได้ ไว้ว่าการเดินทางมันมีกฎมีวิถีของมัน ข้าจะให้เจ้าไปกับปรมันทหารคู่ใจเจ้าที่รู้อาการ รู้วิธีรับมือเจ้า จงเดินทางไปที่หมู่บ้านเสสสติ และไปที่ตำหนักของพราหมณ์เฒ่าปุโรคะ ผู้พำนักอยู่ในอโรคยาสารนั้น ปุโรคะจะบอกวิธีการเดินทางไปยังเมืองอัปสรานคร และจงนำสิ่งนี้ติดตัวไป กุญแจดอกแรก พร้อมกันนั้น พระสุริยราเมศได้มอบจี้ที่ทำจากเขี้ยวเสือที่ฐานโค้งเป็นวงลี ประดับพลอยสีแดงล้อมรอบฐาน ห้อยอยู่บนสร้อยทับทิมสีแดงอาราม สวยสะกดจนเกินบรรยาย และมีความงามที่ลึกลับเปล่งประกายออกจากจี้คมพยัคฆ์นั้น ปรมันจงดูแลและอยู่กับแม่ทัพ ข้ารู้ว่าเจ้าเข้าใจการกรำศึกเป็นเวลานานนั้น แม้ภายนอกร่างกายจะดูเสมือนปกติ แต่ภายในจิตใจของแม่ทัพต้องได้รับการดูแล และอัปสรานคร มีทุกอย่างที่แม่ทัพเจ้าต้องการ แม้ลึกๆแล้ว การจะหาแม่ทัพอย่างไชยาเชษฐพงศานั้น ถือเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับองค์กษัตริย์ เพราะแม่ทัพเป็นทั้งสหาย เป็นทั้งแม่ทัพ เป็นทหารเอก และเป็นคนที่กษัตริย์ไว้ใจที่สุด แต่ถ้ายังคงให้ทำศึกต่อ พระองค์รู้ดีว่าจะต้องสูญเสียแม่ทัพที่ดีที่สุดไปตลอดกาลจากผลกระทบของการกรำศึก และพิษจาก ปีศาจที่ได้ทำให้เกิดอาการเพ้อฝันร้ายคุ้มดีคุ้มร้ายเสมือนผีเข้า และหากทิ้งไว้นาน ชีวิตแม่ทัพไม่เพียงแต่อยู่ในอันตราย แต่ยังรวมถึง เมืองทั้งเมืองอีกด้วย เมื่อถึงเวลา ข้าจะให้พวกเจ้า ได้มีความสุขที่ศรีอัปสรานคร และข้าจะตามเจ้าไปเอง ระหว่างการเดินทางจนถึงตำหนักพราหมณ์เฒ่าปุโรคะ ข้าจะให้เจ้าไปพร้อมไพร่พลทหาร แต่หลังจากนั้น เจ้าจะต้องเดินทาง ตามคำสั่งของพราหมณ์เฒ่า แล้วข้าจะตามพวกเจ้าไป
กว่า9วัน9คืนกลางราชธานี ที่ต้องข้ามป่าเขาลำเนาไพร แต่ล้วนแต่เป็นเส้นทางที่คุ้นเคย และครั้งนี้ยังเสมือนการพักผ่อนยิงนกตกปลาล่าสัตว์ ไม่ได้สร้างความเหน็ดเหนื่อยให้กับแม่ทัพและเหล่าทหาร จะมีแค่อาการผวาเป็นบางช่วง และฝันร้ายในบางคืนของแม่ทัพ ที่นับวัน ยิ่งแสดงอาการ สุราปลาปิ้งและอาหารป่าที่ล่ามา ได้นำมาเป็นกับแกล้มล้วนอุดมสมบูรณ์ เหมือนการมาส่งแม่ทัพ และนายกองครั้งนี้ ได้พาเหล่าทหารออกมาพักผ่อน ร่วมกับเดินทางที่ไม่เร่งรีบ จนถึงตำหนักของพราหมณ์เฒ่าปุโรคะ แสงอาทิตย์ใกล้อัสดง เป็นช่วงเวลาที่ฟ้ามีสีแดงอมดำ และความมืดใกล้คืบคลานเข้ามา พราหมณ์เฒ่าปุโรคะ พราหมณ์เฒ่าปุโรคะ ท่านอยู่หรือไม่ เสียงปรมันเรียก หน้าประตูทางเข้าตำหนัก ที่จุดด้วยไต้ตรงทางเดินเป็นแนวยาวให้พอมองเห็นอาคารดินชั้นเดียวที่มีประมาณ20หลังหรือมากกว่านั้น เป็นลักษณะวิหารดินทรงแหลมคล้ายพีระมิด ที่ตรงกลางเป็นวิหารหลังที่ใหญ่ที่สุดแต่รายล้อมด้วยวิหารหลังขนาดกลางและขนาดเล็กลดหลั่นเป็นขั้นๆแบบขั้นบันได ภายนอกของสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด แกะสลักเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับคำสอน เทพตลอดจนพิธีกรรม วรรณคดี การร่ายรำ การประกอบพิธี อยู่รอบๆบริเวณจั่วและกำแพง มีการจุดไต้ตะเกียงไม้ไผ่ ตะเกียงดินเผา ส่งกลิ่นหอมเป็นน้ำมันอ่อนๆบรรยากาศชวนสงบสุขและเป็นสุข ด้านหน้าของอาคารหลังใหญ่ที่สุด อยู่ตรงกลางมีสระน้ำสี่เหลี่ยม ที่สร้างจากศิลาแลงเป็นขั้นบันได ลึกและยาวลงไป น้ำใสสีเขียวมรกต ทำให้มองเห็นสระว่าลึก นิ่งและสงบ ริมสระน้ำมีต้นไม้ขนาด6 วามีดอกสีขาวขนาดใหญ่บานเต็มต้น ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ ทันใดนั้นปรมันเตรียมคว้าธนู พร้อมยิงสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ที่พุ่มดอกพุทธรักษาหลากสีใกล้กับวิหารหลังเล็ก ก่อนจะมองเห็นเสือตัวสีขาวปราดเปรียววิ่งหายลับตาไปอย่างรวดเร็ว โปรดระวังท่านแม่ทัพ วิหารนี้ดูเหมือนจะมีสัตว์ร้ายแฝงอยู่ พร้อมกันนั้นก็มีเสียงพูดกังวาน แต่นิ่งสงบ ฟังดูน่าเลื่อมใส ลอยมาจากวิหารใหญ่ ชายนุ่งขาว ผมขาว ผิวเหลืองทองอร่าม ค่อยๆเดินมาบริเวณริมสระ และนั่งที่ใกล้ๆสระนั้น ในที่สุด ท่านก็มาพบข้า ระวังข้างหลังระวังข้างหลัง เอารีบยิงธนู บุกเข้าไป ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน เสียงตะโกนดังกังวาน อยู่บริเวณวิหารขนาดกลาง ชายวัยกลางคนรูปร่างกำยำด้วยกล้ามเนื้อ ผิวสีทองแดง ใบหน้าดุดันสมชายชาตรี กรามแน่น จมูกโด่งงุ้ม มีเหงื่อผุดไปทั้งร่างกาย อยู่ในสรงผ้าฝ้ายสีขาวขุ่น ปราศจากอาภรณ์ท่อนบน ท่านฝันร้ายอีกแล้วท่านแม่ทัพ ปรมันพูด ใช่ปรมัน แต่ยิ่งนานวันเข้า มันยิ่งเหมือนจริง และข้าดูเจ็บปวดร้อนร้อนหนาวหนาว เหมือนข้าเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นเสมอ อีกทั้งมันเหมือนมีเข็มเป็นร้อยเล่ม มาแทงบนหัวข้า ให้ข้าเจ็บปวดไปทุกๆวัน ในขณะที่กำลังสนทนา เสียงเบาๆ ก็ลอดออกมาบริเวณประตูจากพราหมณ์เฒ่าปุโรคะ ใกล้รุ่งแล้ว ก่อนจะเดินทางไปสู่เมืองศรีอัปสรา ท่านจะได้แช่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อน วันนี้ลูกศิษย์ข้าจะเดินทางกลับมาจากการบำเพ็ญเพียร เจ้าจะได้พบเขา ผู้ที่จะนำพวกเจ้าไปยังศรีอัปสรานคร แต่ท่านต้องชำระล้างกายใจในช่วงแรกก่อนเข้าดินแดนบริสุทธิ์นั้น สีหน้าของผู้เป็นแม่ทัพเมื่อลงไปแช่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไม่สู้ดีนัก แต่เมื่อพราหมณ์เฒ่าปุโรคะ จุดกำยาน และน้ำมันหอมรอบล้อมตัวแม่ทัพ ตลอดจนบริกรรมคาถา ทำนองลี้ลับเป็นภาษากึ่งอินเดียและขอมกึ่งสันสกฤต ที่มีถ้อยคำฟังดูเร้นลับลึกซึ้ง แต่สงบ เหมือนลำนำแห่งบทเพลงแห่งป่าเขา ใบหน้าของชัยยาเชษฐพงศา ก็ดูสงบนิ่งในท่านั่งพิงขอบสระน้ำ และค่อยๆเอนกายพักผ่อนหลับไปในที่สุด เจ้าประคองท่านแม่ทัพไปที่วิหารเล็ก สมุนไพรที่ข้าทำให้ท่านแม่ทัพช่วยบรรเทาได้ นอนอยู่ในนั้น แล้วนำน้ำแช่ดอกเพชรอัปสรานี่ให้จิบเรื่อยๆ ให้นอนอยู่ในนั้นจนรุ่งเช้าเถิด หลังจากปฏิบัติตามที่พราหมณ์เฒ่าได้บอก ปารันจึงได้เดินออกมาสนทนากับพราหมณ์เฒ่า อาการของท่านแม่ทัพเป็นอย่างไรบ้างท่านพราหมณ์ มันเป็นอาการเริ่มต้นแห่งวัฏจักรแห่งกรรม ไม่มีใครหลบเลี่ยงได้ แม้แต่เจ้าหรือข้า แต่อัปสรานคร อาจจะช่วยท่านแม่ทัพ ได้หาคำตอบให้กระจ่างใจ รวมถึงตัวเจ้าด้วย เกิดความสับสนในใจปรมัน อัปสรานคร ไม่ใช่ที่พักหรือสวรรค์บนดิน อย่างที่ท่านพราหมณ์เฒ่ากล่าวไว้หรือ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ อัปสรานครก็คือนครแห่งความฝัน ความสุข ความบันเทิง หรือความสงบ แล้วแต่เจ้าจะเลือกปรารถนา จะใช้ชีวิตอย่างไร เจ้ามีโอกาสไปหาคำตอบ จงไปหาคำตอบของเจ้าเอง ข้าจะให้สิทธิ์ข้า เป็นผู้เดินทางไปร่วมกับพวกท่าน พูดจบก็มีชายหนุ่ม ในชุดนุ่งขาวห่มขาว เดินเข้ามา สะพายย่ามพร้อมถือตะเกียงทองเหลืองในมือ อาจารย์ ข้ากลับมาตามกำหนดแล้ว น้ำเสียงกังวานไพเราะ จากเงาที่ค่อยๆเด่นชัด จากแสงตะเกียงที่ส่อง ให้เห็นรูปร่างบอบบาง ผิวขาว และเรือนผมที่ขมวดไว้ตรงกลางศีรษะ ใบหน้าเล็กเรียว ดวงตากลมโต ผิวขาวจนสว่าง เมื่อตัดกับแสงตะเกียง ทำให้รอบๆกาย ยิ่งดูสว่างเรืองรอง เสมือนแสงส่องกระจ่างบนร่างกายในความมืด จมูกโด่งเล็ก ปากเล็กบางแต่เป็นกระจับสีชมพู ใบหน้างดงามประหนึ่งเทพปั้น มีทั้งความคล้ายบุรุษและสตรีอยู่ในที มาถึงแล้วหรือสุริยะชัย มาทำความรู้จักกับท่านปรมันเสียสิ อาจารย์มีภารกิจ จะต้องไหว้วานให้เจ้าช่วย ครับอาจารย์ สายตาสงบลง มองไปที่ปรมัน พร้อมโค้งลงน้อยๆ หลังจากที่ฟังเรื่องราว ปรมันก็ตั้งคำถามขึ้นมาทันที ข้านึกว่าท่านพราหมณ์จะเป็นผู้นำข้าและแม่ทัพเดินทาง เอาจริงๆ ท่านแค่บอกวิธีการเดินทางให้ข้ารู้ก็ได้นะ พูดพลาง ปรมันเหลือบมองสุริยะชัย พร้อมคิดในใจ รูปร่างบอบบางยิ่งกับสตรี แถมผิวพรรณยิ่งกว่าสตรีซะอีก จะมาเดินทางไปกับเรา วันๆคงกินแต่ผลไม้กับนั่งวิปัสสนาละสิ จะมาสร้างปัญหาให้มากกว่า แถมยังไม่มีทหารคอยอารักขามีข้าคนเดียว ก็จะต้องห่วงหน้าพะวงหลังไปอีก ก่อนที่พราหมณ์เฒ่าจะพูด สุริยะชัยก็กล่าวขึ้นมาว่า ท่านไม่ต้องกังวลว่าข้าจะเป็นภาระแก่ท่านดอก ในป่านี้ข้ารู้วิธีเอาตัวรอดเสมอ และข้าก็ถูกพร่ำสอนจากอาจารย์ ในเรื่องการใช้ยาสมุนไพร อาจจะเป็นประโยชน์แก่ท่านและท่านแม่ทัพ อีกทั้งหากเป็นคำสั่งจากอาจารย์ ผู้ชุบเลี้ยงข้า และเป็นผู้มีพระคุณเหนือเกล้าของข้าสั่ง เต็มใจหรือไม่ ข้าก็คงต้องยอมรับและปฏิบัติอย่างเต็มกำลัง เสียงพราหมณ์หนุ่มกล่าวเนิบๆ ใช่แล้วท่านปรมัน สุริยะชัย คือผู้ที่จะคอยดูแลอาการคุ้มดีคุ้มร้ายของท่านแม่ทัพ และคอยช่วยดูแลเรื่องเร้นลับอีกมากมาย ที่ท่านจะต้องผ่านพบเจอระหว่างเดินทางไปอัปสรานคร พราหมณ์เฒ่ากล่าว สุริยะชัย จงมาใกล้ๆข้า แต่ฐานของมันมีความโค้งมากกว่า และประดับด้วยเพชรสีขาว สว่างวุบวาบ ยามต้องแสงตะเกียง นี่คือสองมณีพยัคฆา จะพาเจ้าและอีกคนเดินทางไปศรีอัปสราได้ หลังจากทุกคนแยกย้ายกันไป พราหมณ์หนุ่ม เดินเข้าไปหาพราหมณ์เฒ่าด้วยความสงบ อาจารย์ เหตุใดข้าต้องเข้าไปยังศรีอัปสราด้วยล่ะ แล้วยังมีใครเดินทางไปกับข้าอีกไหม ในวันที่เจ้าเดินทาง จะมีอีกหลายคนร่วมไปกับเจ้า แต่ข้าก็ไม่อาจทราบได้ว่ามีใครบ้าง มันเป็นวิบากของเจ้า และเป็นหน้าที่ เจ้าไม่สามารถเลี่ยงวิบากนี้ได้ จงคิดซะว่าเป็นบททดสอบในชีวิตเจ้าเสียเถิด สุริยะชัย โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อัครมายาชาแนลด้วยนะครับ